ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับงานทาสีฝ้านะครับวันนี้แคะแซะแงะก็จะมาบอกวิธีการ กลิ้งฝ้ากลิ้งยังไงนะครับไม่ให้มันย้อยใส่หน้าใส่ตานะครับ มาดูนะครับ วิธีการกลิ้งนะครับก็สีนะครับอันนี้นะครับเขาจะใช้สีรองพื้นนะครับผมสีรองพื้น ปูนใหม่นะครับจะใช้ปูนใหม่หรือปูนเก่าก็ได้นะครับถ้ามีปูนเก่าก็ใช้ปูนเก่ามีปูนใหม่ก็ใช้ปูนใหม่นะครับก็คืออย่างนี้นะครับ วิธีการทานะครับก็ ฝ้าเนี่ยจะต้องเป็นสีด้านนะครับถ้าสีกึ่งเงาที่ทาผนังเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะพี่นุ้ย มันจะเป็นรอยของอะไร
คลื่น
คลื่นนะครับนี่อย่างนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าขัดไม่ดีนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ แบบนี้นะครับก็วิธีการทานะครับจะเห็นว่า แสงแดดเข้ามาตรงเงาประตูแบบนี้นะครับเราจะใช้วิธีการทาแบบนี้นะครับตามยาแบบนี้ไม่ขวางนะครับถ้าขวางคือแบบนี้นะครับ วิธีการกลิ้งมาพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับลูกกลิ้งนะครับจุ่มเข้าไปให้มิดลูกเลยนี่แบบนี้ กระแทกเข้าไปข้างถังกระแทกทำไม
สลัดสี
สลัดให้สีมันหยดไม่ให้มันหยดนะครับนี่เห็นไหมนี่กระแทกเข้าไปเลยนะครับเวลาวางนะครับนี่แบบนี้เลยว้า ปึ๊บนะครับก็อย่าไม่ต้องกดมากนะครับไม่ต้องกดมากถ้ากดมากจะเป็นไงพี่นุ้ย
ย้อย
ฮะ
สีย้อย
ย้อยใส่ตาเรานะครับ นี่แบบนี้เลย นะครับ เป็นไง พี่น้อย อันนี้นะครับเวลาเรากลิ้งนะครับให้ลูกกลิ้งมาอยู่นี่
ง่าย
อยู่คนละตำแหน่งถ้าลูกกลิ้งอยู่นี่เป็นไงพี่น้อย
ย้อยใส่หน้า
ใส่หน้านะนี่วิธีการทำไม่ยากพี่น้อยดูใกล้ๆหน่อยนะครับดึงนะครับลูกกลิ้งนะครับให้มันเป็น เฉียงนะครับเอา
45 องศา
เฉียงไม่ถึง45นะพี่น้อยปาดหน่อยๆนะปาดหน่อยๆนะดูที่นี่ นะครับก็แค่นี้มันก็จะ ทางด้ามมันจะถีบเราออกมานะครับเนี่ยแบบนี้ด้ามถีบเรามาอย่างไกลเลยเห็นไหม
เห็น
พี่นุ้ยเข้ามาใกล้ไม่ได้กลัวสีจะโดนเลนใช่ไหม
ใช่ละอองจะโดน
ไม่เป็นไรนะครับใช้ซูมเอา ครับนี่แค่นี้เองกิ้งเวลากลิ้งฝ้าเทคนิคไม่มีอะไรเยอะ ดักลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็อย่าไปยืนใต้ลูกกลิ้งแค่นั้นเองนะครับนี่แค่นี้ นี่นะครับเก็บรอยกลาง นะครับอย่าให้สีกอง บางคนบอกว่า ช่างแคะ กิ้งไปกิ้งมาทำไมสีมันพองมันลอกนะครับก็เรากิ้งไปแล้วอันนั้นอ่ะปล่อยมาเลยนะครับแล้วก็หน้าต่อไปเลยนะครับรอจนแห้งถึงจะไปซ้ำนะครับ นี่ดูแบบนี้แล้วกัน ง่ายไหมพี่น้อย
ง่าย
เห็นชัดนะ
เห็นชัดเห็นชัด
นี่นะครับจะเห็นว่าแกแต่แงกิ้งง่ายๆนะครับมันไม่ได้ยากนะครับ นี่พอเรากิ้งได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราจะหันจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ
อ๋อจะเปลี่ยนข้าง
เมื่อกี้เห็นตูดแกแต่แงะอ้าวจะให้เห็นหน้าแกแต่แงะทั้งหน่อย นะครับนี่เอาแล้วแต่เราถนัดนะครับนี่แบบนี้เลย
อ๋อ
เป็นไงพี่น้อย เหมือนง่ายนะ
มันง่ายอย่ามาใกล้มาก
แต่มันก็ง่ายแหละ เรื่องพี่นุ้ยหนีไม่พ้นแล้วนะ เพราะว่ามันห้องมันเล็กนะ
สุดมุม สุดมุมห้องละ
สุดมุมห้องนะครับ การกิ้งถ้าเรากิ้งไวเป็นไงพี่นุ้ย
สลัดกระเด็นหมด
ฮะ
สลัด
กระเด็นเต็มหมดเลยนะ
ใช่
ใช่นะครับมันต้องไป เนิบๆและก็ช้าๆนะครับแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าพี่นุ้ยจะโดนกล้องจะหนีไม่พ้นละลงมา นี่นะครับแค่นี้เองนะครับ จะเห็นว่าเป็นเส้นลูกกิ้งด้วยนะครับเราก็เก็บ นะครับเก็บนะครับเวลาเก็บนะครับไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้เป็นรอยอีกแล้วมาเก็บอย่างนี้เฮ้ยตรงนี้เป็นอีกแล้วมาขยี้อย่างนี้ หลุดนะครับยังไงก็พองหลุด เวลาไปถึงตรงริมนะครับหรือว่าตรงสุดนะครับกิ้งใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว นะครับเพราะอะไรพี่น้อย
ยังไงก็ตัดอยู่ดี
ใช่ไงมันก็ตัดอยู่ดีนะครับเพราะว่าเราต้องกิ้งให้เลยงานนะครับ
มีคนแอบดูด้วยนะ
นี่นะครับก็จะเป็นอะไรที่ถ้าขัดฝ้าดีนะครับเรื่องของเรื่องนะครับพี่กดนะครับเป็นคนขัดฝ้านะครับใครอยากดูวิธีการทำฝ้า และวิธีการขัดฝ้าไปดูช่องพี่กดกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับแค่แง่มาไม่ทัน รองพื้นหนึ่งเที่ยวสีจริงหนึ่งเที่ยวนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการตัดสีนะครับโดยการใช้มือยาว นะครับก็อันนี้ก็ไม้อะไรหาไม้ก็ได้นะครับแต่แค่แง่มีท่อเหล็กนะครับแล้วก็ อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรยางในรถมอเตอร์ไซค์นะ
ยางในมอไซค์
เอามารัดแล้วกันนี่แบบนี้นะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับก็เราจะเป็นยังไงพี่นุ้ยไม่ต้องขึ้นนะ
ไม่ต้องขึ้น
นี่อย่างนี้เวลาทานะครับทาให้มันสุดไปเลยนะครับทาตรงมุมนี่นะครับใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
ทาเข้ามุมนะครับเพราะว่าเวลาลูกกลิ้งมันวิ่งเนี่ยเห็นไหมพี่นุ้ยเห็นตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้จะเห็นเป็นขาวๆนะ
เห็น ใช่
ลูกกลิ้งไม่ถึงนะครับก็ถ้าเรานะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับทาข้างบนนะครับแต่มันเปื้อนข้างๆก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่เพราะข้างล่างเราก็ต้องตัดอยู่ดี
ใช่ข้างล่างเราจะต้องตัดสีผนังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้น่าจะเป็นล้อนะครับ ในนี้น่าจะเป็นล้อนะพี่นุ้ย
อ๋อ
อันนี้ เป็นล้อรอดูแล้วกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับวิธีการอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการทำอะไรพี่นุ้ย
ตัดสีฝ้า
ตัดสีฝ้านะ ง่ายไหม
ง่าย
ก็นี่พี่นุ้ยยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากนะ อันนี้คือ มือวิเศษนะ
ประหยัดเวลาไง
มันไม่ใช่ประหยัดเวลามันไม่ต้องมัวมาเอาเก้าอี้หรือเอา กระไดนั่งร้าน ใช่ไหม
ใช่
นะครับตามมุมก็แหย่เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ยาก แต่ในแง่ก็เอาวิธีการ ง่ายๆมาฝาก FC หรือคนที่ไม่รู้แหละนะครับไม่ใช่วิธีมักง่ายนะครับ
เอา
ก็
บางคนไม่รู้จริงนะเนี่ย
บางคนเขาไม่รู้ดิ เขาไม่รู้ว่าเวลาตัดขอบจะต้องตัดยังไงนะครับ นี่แค่เงี้ยก็เอามาบอกเลยแล้วกันนะครับไม่ได้หวงนะครับมันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้แหละใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
คนที่รู้อ่ะ
คนที่รู้บางทีก็แกล้งรู้
แกล้งรู้นะครับพูดมากนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ แต่แง่ทำคลิปให้ดูเนี่ยนะครับเอาให้คนที่เขาไม่รู้แล้วกันว่ามันทำแบบนี้ได้นะครับ ส่วนคนที่รู้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปแล้วกันนะครับยังไงก็กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับแค่แง่ด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้เขามีปุ่มอะไรวะพี่นุ้ย
ปุ่มขอบคุณปุ่มขอบคุณ
ปุ่มขอบคุณนะขอบคุณ40 บาทขอบคุณ100อะไรอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าปุ่มเปย์
สายเปย์สายเปย์
ปุ่มเปย์นะครับก็ ยังไงก็นะครับแค่แง่ก็เอาคลิปมาฝากคลิปดีๆอะไรนะ
จะอยู่ตรงไหนตุไอ้ปุ่มมันเนี้ย ปุ่มมันเนี้ยจะอยู่ตรงไหน
อยู่ใต้คลิปไง คนดูนะครับ
บางคนเขาไม่รู้ไง
อยู่ใต้คลิปนะครับ
จะเขียนว่าขอบคุณ
จะเขียนว่าขอบคุณใช่ครับหาตุ่มขอบคุณให้เจอนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการตัดขอบนะครับก็อันนี้แค่แซงแงจะต้องกลิ้งอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวมาดูว่า ตอนแห้งมันจะสวยปานไหน ก็นี่นะครับกลิ้งเที่ยวนี้นะครับกลิ้งแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ
ใช้ได้แล้ว
มันก็จะเนียนเลยนะครับเพราะว่า เราตัดขอบเรียบร้อยแล้วก็กลิ้งทับนะครับครบ3รอบนะครับก็รองพื้นหนึ่ง สีจริงนะครับซึ่งเป็นสีฝ้า สีทาฝ้านะครับสีด้านนะครับ สีควันบุหรี่แหละ ก็จะเป็น3เที่ยวทั้งหมดนะครับรวมรองพื้นด้วยนะพี่นุ้ย
ใช่
ก็นี่นะครับผมแค่แงะเอาไฟมาเปิดให้ดูนะครับสะท้อนแบบนี้นะครับไม่เห็นรอยนะพี่นุ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
รอยฉาบรอยอะไรนะครับถ้าไม่เห็นแบบนี้ ใช้ได้เลยนะครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับอันนี้ก็ รองพื้นหนึ่งสีจริง2รอบนะครับผมก็ใครนะครับอันนี้นะครับแค่แงะบอกสำหรับคนที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแค่แงะเอามาฝากกันแล้วกันนะครับว่าวิธีการกลิ้งฝ้านะครับ สีจะไม่หยดใส่ตาทำยังไงนะครับก็ ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ อย่างไรก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ